กินข้าวแม่ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำอาหาร เมนูข้าวหมกไก่กระทะ มีขั้นตอนยังไงบ้างไปดูกันเลยค่ะ ข้าวหมกของเราในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นฉบับง่ายๆแก้ขัดนะคะ ก็จะมีข้าวสวย ซอสพริก น้ำตาลทราย เครื่องเทศแบบอินเดียค่ะ แล้วก็ผงทำข้าวหมกไก่ค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะใส่ส่วนผสมทุกอย่างนะคะ ลงไปในข้าวก่อนเลยนะคะ ก็จะมีผงข้าวหมกไก่นะคะ แล้วก็ผงเครื่องเทศอินเดียค่ะ น้ำตาลทราย แล้วก็ซอสพริกค่ะ วันนี้เราใช้เป็นซอสพริกศรีราชานะคะ แต่ถ้าที่บ้านใครมีซอสพริกยี่ห้ออื่นก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันดีกับข้าวนะคะ ให้ส่วนผสมเนี่ยเข้ากับข้าวทั่วให้หมดเลยนะคะ คลุกส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้ข้าวเป็นสีเหลืองทั่วดีค่ะ ตั้งกระทะนะคะ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ใส่เนยสดรสจืดลงไปค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวนะคะ ที่เราคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดไว้นะคะ ลงไปได้เลยค่ะ เราก็จะนำข้าวมาผัดให้เกิดความร้อนนะคะ แล้วก็ข้าวเนี่ยส่งกลิ่นหอมเครื่องเทศนะคะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็นำมาตักเสิร์ฟใส่จานค่ะ นำมาทานคู่กับไก่ทอดหาดใหญ่ที่เขามีหอมเจียวให้มาด้วยนะคะ ก็คือเป็นข้าวหมกฉบับสมบูรณ์ได้เลยค่ะ พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ